ป่าทุกคนเราจะไปดูผลงานการจับปูจากพื้นที่ที่เราเคลียร์ลิงเมื่อกี้นะครับ ปูวิ่งออกเยอะมากนะ มีมากเลยทั้งปูลมปู เจอปูดำด้วยตัวเบิ่มเลยฮะไปดูกันว่าจะตัวใหญ่แค่ไหนฮะ เอาปล่อยใส่ท้องเรือไว้เมื่อกี้ โอ้แล้วจะจับได้แล้วนะ น้ำเต็มเลยอ่ะ ต้องตักน้ำออกแล้ว นี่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 ปูดำรู้สึกจะโดนมือไมโครนะฮะเละเลย ปูนิ่มปะเนี่ยเพื่อนเพื่อนโอ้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 ดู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 นี่นี่ครับ ตัวนี้ที่เอ่อคนโอ้ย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 มันมันจับยังไงอ่ะเนอะต้องจับกล้ามมันเหรอว้าย <laughs> ไม่ได้เรื่องฮะเดี๋ยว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 ได้เรื่องฮะดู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 เพื่อนเดี๋ยวให้คนไอเพื่อนไอทีมงานจับให้ดูนะตัวนี้ใหญ่ที่สุดโอ้โหแรงนะโอ้โหขอตัวนี้ตัวเดียวได้ไหมเนี่ย <laughs> โอ้โหตัวใหญ่มากเพื่อนดูดิอ่ะลองจับขึ้นมาโชว์ดิคือในนี้เยอะมากนะเพื่อนนะมันทั้งปูดำปูนาไอ้สแหมอันนี้ตัวที่มันตายแล้วเอาตัวที่มันตายให้มันหนีบเลยมันหนีบขึ้นมา เนี่ยมันยังไม่หนีบเลยเอามือจับเลย
ใช่
โอ้โหอืมต้องจับสองกล้ามพร้อมกันอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมนี่ผลงานนะครับ ผลงานการเคลียร์ลิงตัวนี้เรียบร้อยมองเท่งฮะโดนโดนหินทับโดนหินทับเลยฮะ ดูกล้ามเขาดิโอ้โหรุ่นนี้กิโลสี่ห้าร้อยนะเพื่อนนี่ดูเขาจับได้แล้วเจ้าขึ้นมาให้ดูฮะโอ้โหรุ่นนี้สี่ตัวโลเลยนี่ใหญ่นะฮะระวังมันหนีบมือนะใส่คุใส่คุเป๊ะอ่านโอ้โหนู่นน่ะปูปูสแมนเพื่อนเยอะเลยนะในเนี้ยนะมันอยู่ในน้ำครับ ในท้องเรือเนี่ยน้ำมันขุ่นผลงานจับได้บานเลยฮะโอ้โหนี่ฮะโอเค เดี๋ยวจับใส่กระแป๋งแล้วจะถ่ายไว้ดูฮะเทน้ำออกเลย ยกเรือเลยเฮ้ยต้องเอาอะไรวักกันมั่งนู่นนะไอ้พัดลมนู่นน่ะได้ไหมกระป๋องนั่นแหละ